สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ Yamaha PG-1 นะครับวันนี้ทาง Motorcycle Review ขอนำพาทุกท่านมาพบกันในรุ่นถือว่าอาจจะห่างหายไปก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดนะซึ่งเอาแบบชัดๆเลยครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับโดยเฉพาะตัว Yamaha PG-1 นะครับเป็นรถแบบออกสไตล์แบบวิบากนะครับซึ่งจุดเด่นๆก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือชุดโช้คหน้านะครับมีแผงคอบนแถมมีตัวยางกันฝุ่นด้วยโอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันแบบรอบๆกันก่อนนะครับเพราะว่าเรานำมารีวิวในวันนี้หรือว่านำมาแนะนำนะพูดง่ายๆนะครับซึ่งจะมาในโทนสีน้ำตาลนะซึ่งรถรุ่นนี้นะครับตัว pg1 นะครับก็จะมีด้วยกันนะฮะ สีที่เห็นก็คือนี่น้ำตาลนะต่อมาก็จะมีสี ตัวเดี๋ยวนะฮะมีสีฟ้านะครับสีเหลืองแล้วก็ตัวสีดำนะฮะซึ่งวันนี้ เรา มาชมตัวสีน้ำตาลนี้ก่อนครับโอเคครับ จุดเด่นๆเลยฮะก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะในตัว pg1 นะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับสูบเดียวนะครับก็คือ2วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับก็คือ ด้วยขนาดของเครื่องยนต์นะฮะก็ไม่สูงมากนะครับก็เลย ยังไม่ได้มีหม้อน้ำหรือว่ายังไม่มีระบบการระบายความร้อนแบบน้ำฮะเป็นแบบอากาศแล้วก็เป็นทรงเปลือยฮะก็คือเครื่องนี่เห็นแบบ เด่นๆเลยก็แล้วกันครับเวลาเราขับขี่ฮะการระบายอากาศก็จะดีมากๆนะครับแล้วก็เป็น รถที่ทรงลุยๆนะฮะระบบการจ่ายน้ำมันก็คือหัวฉีดอยู่แล้วนะครับปริมาตรนะครับอยู่ที่114ฮะที่มาเต็มๆนะฮะจริงๆแล้วก็คือพิกัดตรงนี้ก็คือว่าเป็นเครื่อง115แต่ปริมาตรเต็มๆก็คืออยู่ที่114 cc นั่นเองนะครับ ระบบสตาร์ทครับก็จะมีทั้งตัวสตาร์ทมือนะครับใน electric ก็คือการสตาร์ทมือก็คือการสตาร์ทไฟฟ้านั่นนะฮะก็คือระบบการสตาร์ทก็คือไฟฟ้าสตาร์ทมือนะครับ ตัดตัว คันสตาร์ทมีไหม ไม่มีนะครับรุ่นนี้ไม่มีคันสตาร์ทเท้านะฮะก็คือตัวสตาร์ทเท้าเนี่ยจะไม่มีฮะก็คือที่ระบบไฟฟ้าเลยก็คือสตาร์ทมือนั่นเองนะครับแล้วในส่วนของตัวความจุถังน้ำมันนะฮะจะอยู่ที่ 5.1 นะครับ 5.1 ลิตรนะฮะซึ่งจะอยู่ใต้เบาะเดี๋ยวเราลงดูอีกทีหนึ่งฮะแต่เบื้องต้นเรามาดูรายละเอียดในส่วนอื่นๆก่อนนะความจุของตัวเครื่องยนต์อย่างเช่นว่าถ้าเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั้นจะอยู่ขนาดที่เท่าไหร่ครับก็คือเครื่องยนต์ใน114 15นี่ก็จะอยู่ที่ 0.8 ลิตรฮะน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายแค่นี้เองนะครับไม่ถึง1ลิตรครับก็ค่าความประหยัดก็จะเพิ่มมากอีกมากนะเวลาเราใช้ เวลาไปเช็คระยะนะครับก็คือน้ำมันไม่ถึงลิตรนะพูดง่ายๆนะครับแล้วทีนี้ฮะความสูงบางคนอาจจะมองแล้วก็อาจจะถามว่าความสูงจากพื้นถึงเบาะนี่เท่าไหร่นะครับ ความสูงนะฮะจากพื้นถึงเบาะจะอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรนะฮะก็คือถือว่าไม่สูงมากนะครับไม่สูงมากนะครับแล้วทีนี้ รถรุ่นนี้ก็คือเป็นรถทรงลุยฮะเราก็จะสอบถามมาเหมือนกันครับว่า ตัวเครื่องมันสูงจากพื้นเท่าไหร่นะฮะก็อยู่ที่ 190 มิลลิเมตรก็คือสามารถข้ามนะฮะ สิ่งกีดขวางได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าความสูงของตัวเครื่องนี่คือไม่เป็นตัวเป็นอุปสรรคนั่นเองฮะก็ถือว่าใช้งานแบบลุยๆเลยฮะก็คือแบบสภาพลุยได้นะฮะถือว่าตัวนี้ก็เหมาะเลยครับนะต่อมาที่นะครับน้ำหนักโดยรวมนะครับดูแล้วรูปร่างกระทัดรัดแบบนี้น้ำหนักโดยรวมที่ใส่น้ำมันต่างๆเข้าไปแล้วจะอยู่ที่107 กิโลกรัมนะฮะ107 กิโลกรัมนั่นเองนะครับตัวแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ฮะระบบไฟฟ้านะฮะก็คือแบตเตอรี่ก็คือ 12 โวลต์นะฮะ3 แอมป์นะครับแล้วในส่วนของตัวมาเริ่มจุดนะฮะก็คือตัวโช้คหน้าอย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกนะครับก็คือตัวโช้คหน้าเนี่ยคือเป็นโช้คแบบ telescopic นะฮะก็คือ จะเป็นแบบแผงมีแผงคอบนด้วยนะฮะแผงคอบนนะครับนี่นะฮะแล้วมีความสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือสไตล์วิบากก็คือจะมียางกันแกนโช้คเวลาเราขับขี่เข้าไปใน ที่ลุยๆหน่อยนะครับก็ป้องกัน ตัวแกนโช้คนี่เป็นรอยนะฮะก็คือเป็นยางกันก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับแล้วในส่วนของโช้คหลัง โช้คหลังจะมาเป็นโช้คคู่ฮะเป็นโช้คคู่สปริงสีดำนะครับนี่เลย ก็คือระบบรองรับน้ำหนักนะก็คือล้อหน้าก็คือเป็นแบบ telescopic นะฮะแล้วก็ตัวหลังก็คือเป็นโช้คคู่บวกกับตัว swing arm นั่นเองช่วยในการซับแรงช่วยในการแบบขับขี่แล้วเกิดความนิ่มนวลนะครับ ในส่วนของ ระยะยุบตัวนะฮะของ โช้คหน้านะฮะจะอยู่ที่130 มิลนะฮะด้านหลังก็สามารถยุบได้อยู่ที่109 มิลนะฮะตัวเบรกครับ เบรกนี่ก็คือด้านหน้าจะเป็นระบบดิสเบรกฮะนี่ฮะการใช้งานการเบรกการหยุดนะก็ถือว่าก็จะดีขึ้นมา กว่าตัว drum นะฮะนี่คือดิสเบรกนะครับด้านหน้า ดิสเบรกหน้านะครับส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นแบบ drum นะฮะก็คือเป็นระบบดรัมเบรกนะครับ นี่แบบ drum โซ่ก็เป็นแบบเปลือยๆนะฮะไม่มีบังโซ่นะครับ มาที่ตัวล้อครับ วงล้อนี่คือเป็นแบบล้อซี่ลวดนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ โทษทีครับโทษที ล้อซี่ลวดขนาด 16 นิ้วนะครับ ล้อซี่ 16 นิ้ว ตัวยางครับยางหน้าและก็ยางหลังนะครับยางหน้าจะอยู่ที่ขนาด 90/100 นะครับขอบ 16 ยางหลังก็จะอยู่ที่ 90/100 ขอบ 16 เช่นเดียวกันครับหน้าหลังนี่คือเท่ากันนะครับไม่แตกต่างนะครับ นี่คือเป็นภาพเป็นข้อมูลจำเพาะแบบโดยรวม แล้วจุดเด่นๆจุดน้ำล้ำมีจุดไหนบ้างนะครับก็อาทิเช่นนะครับก็คือตัวรถเนี่ยคือขนาดแบบโดดเด่นกระทัดรัดนะครับตัวแฮนด์มาที่แฮนด์ครับ ตัวแฮนด์บาร์แฮนด์ที่เราสามารถจับมันเป็นแฮนด์แบบกว้าง คือเวลาขับขี่นะฮะมันก็จะทำให้เรา จับแล้วก็ทรงตัวได้ง่ายนะครับถือว่าขับขี่แล้วมันเป็นอิสระนะครับไม่ fix มากเกินไปนะครับนี่คือในส่วนของตัวแฮนด์บาร์กว้างนะครับแล้วตัวยางครับ ตัวยางเนี่ยคือยางกว้างนะฮะก็คือยางหน้ายางหลังต่างๆคือเป็นหน้ากว้างแล้วก็ดอกยางนะฮะดอกยางเป็นสไตล์แบบบล็อกหรือว่าเป็นแบบกล่องนะฮะก็คือลักษณะของตัวดอกยางนะฮะก็เป็นแบบเขาเรียกว่าลายแบบบล็อกนะฮะหรือว่าลายกล่องนั่นเองนะครับนี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมาก็คือพร้อมดุยแน่นอนนะครับในส่วนนี้ ถือว่าเป็น จุดอีกจุดหนึ่งที่พิเศษพิเศษนะครับทรงตัวดีนะฮะเรียบดีทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลุยนะครับตัวเบาะครับเบาะนี่คือเป็นเบาะนั่งสบายแยกส่วนฮะก็คือทั้งคนซ้อนคนขับเนี่ยคือแยกหน้าแยกหลังนะครับแล้วมันเพิ่มความสะดวกสบายตรงที่ว่านะฮะถ้าเราจะเติมน้ำมันนะคนซ้อนไม่ต้องลงก็ได้นะเพราะว่ามันเปิดที่เบาะหน้าแล้วก็เอาขึ้นมาก็จะมีถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะคนขับนั่นเองนะฮะเพื่อเติมน้ำมันแบบสะดวกนั่นเองนะฮะ แล้วทีนี้มาที่ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายหรือว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์จะเป็นทรงโค้งมนหรือว่าเป็นทรงกลมนั่นเองนะก็คือเป็นรูปทรงแบบสไตล์เดียวกันนะครับคือเรือนไมล์ไฟหน้าไฟท้ายเป็นทรงกลมนะฮะในส่วนของตัวไฟหน้ายังไม่ใช่ LED นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับนี่นะเป็นไส้หลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบ เหมือนกันนะครับโค้งมนนะครับเรียบเท่เข้ากับตัวรถนะครับนี่นะฮะด้านหน้าแล้วก็ดูด้านท้ายด้วยนะครับนี่ ไฟท้ายนะครับซึ่งจะอยู่ใน ใกล้ๆกันเลยครับ ไฟเลี้ยวกับไฟท้ายนะครับ โอเคครับนี่คือตัว New PG1 นะครับซึ่งราคาแนะนำนะฮะรุ่นนี้จะอยู่ที่ 64,900 นั่นเองนะครับแล้วทีนี้นะครับหากท่านใดนะครับวันนี้ฮะทางช่อง Motorcycle Review นะครับก็มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันในโทนสีน้ำตาลนะครับ PG1 นะครับถ้าเรามีโอกาสในสีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีดำต่างๆนะครับเราก็จะมาแนะนำหรือว่ารีวิวอีกที่หนึ่งนะครับและวันนี้ครับ หากท่านใดนะครับ รับชมแล้วมีคำติชมอยากจะพูดคุยกับทาง เรานะครับสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปได้เลยครับมีคำแนะนำมีคำพูดคุยต่างๆสามารถพูดคุยกันได้แล้วในส่วนของตัว ช่องทางนะครับยังไงแล้วเมื่อเข้ามาชมมาดูแล้วก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหรือกดกระดิ่งเพื่อเราเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาด และวันนี้ฮะ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ